ฮัลโหล ฮัลโหล วันนี้ฉันก็จะมาเป่าลูกโป่งให้ใหญ่นะคะ มากันเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้เราก็จะมาเป่าลูกโป่งให้ใหญ่ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มการเป่ากันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใหญ่ไหมคะทุกคน ถ้าใหญ่ติดตามด้านล่างเลยนะคะ หนูขอตัวไปเป่าลูกโป่งก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ